สวัสดีค่ะ ชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลมาแล้วค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่กำลังอยากจะเปิดร้านกาแฟนะคะคุณกำลังอยากจะหาที่เรียนจังเลยฉันจะเปิดร้านกาแฟฉันจะไปลงเรียนดีไหมฉันจะหาสูตรจากไหนฉันยังทำไม่เป็นเลยไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะคะหรือจะเป็นเพื่อนๆที่เขามีร้านกาแฟของเขาอยู่แล้วล่ะแต่เขาอยากหาสูตรเข้ามาเพิ่มเติมอยากปรับเปลี่ยนอยากพัฒนาให้กับร้านตัวเองนะคะเข้ามาดูได้เลยค่ะช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลซึ่งมาดามเปิ้ลเนี่ยเขาแบ่งปันไปหลายๆคลิปหลายๆสูตรแล้วนะคะสำหรับสูตรในวันนี้นะคะมาดามเปิ้ลจะพาทำในส่วนที่มีเพื่อนๆนะคะถามกันเข้ามาว่าเอ๊ะมาดามเปิ้ลถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ใช้ใบชาอย่างของมาดามเปิ้ลเนี่ยแต่เขาใช้ตัวเนี้ยเขาใช้ผงติ่งฟงเนี่ย มันจะชงยังไงนะคะทำยังไงที่มันจะที่มันจะถูกใจลูกค้าได้ไอ้สิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยเขาทำถูกต้องไหมนะคะขอเรียนตามตรงตรงนี้เลยว่าสูตรชงกาแฟทุกสูตรบนโลกใบนี้ไม่มีสูตรตายตัวนะคะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ความชอบใครชอบมันนะคะคุณเคยไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งไหมที่มันดังมากๆเลยร้านก๋วยเตี๋ยวร้านไหนก็ได้ร้านส้มตำร้านไหนก็ได้ที่มันดังมากๆเลยอ่ะคนไปกินเยอะมากเลยแต่พอคุณเข้าไปกินคุณกลับบอกว่าไม่เห็นอร่อยเลยวะไม่รู้สึกว่ามันอร่อยไม่รู้สึกว่ามันว้าวเห็นไหมแล้วทำไมเขาขายดีอ่ะเออก็คนส่วนใหญ่เขาชอบไงนึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสูตรกาแฟก็เช่นเดียวกันวันนี้คุณอาจจะบอกว่าร้านนี้อร่อยแต่เชื่อไหมเพื่อนคุณที่มาด้วยกันจะบอกว่าไม่อร่อยว่ะอีกร้านหนึ่งอร่อยกว่า แล้วสรุปแล้วความอร่อยอยู่ที่ตรงไหนความลงตัวอยู่ที่ตรงไหนมันอยู่ที่ชอบใครชอบมันเพียงแค่ว่าคุณจะต้องทำให้มันมีค่ามาตรฐานของมันเท่านั้นเองทำตามสูตรทำให้ได้มาตรฐานของมันส่วนที่เหลือคือลูกค้าเขาจะตัดสินใจเองเขาจะชอบเราหรือไม่ชอบเราไม่เป็นไรแต่ขอให้ตัวเองอะอยู่ในมาตรฐานและให้รู้ไว้เลยว่าสูตรทุกสูตรไม่มีสูตรตายตัว ทุกๆอย่างที่เพื่อนๆเข้ามาดูในช่องมาดามเปิ้ลหรือหรือเป็นช่องคนอื่นก็ได้นะคะเพื่อนๆสามารถเอามาปรับเปลี่ยนเอามาปรับใช้ให้มันเข้ากับสถานการณ์ที่ร้าน กลุ่มลูกค้าที่ร้านของเพื่อนๆนะคะเอามาใช้ได้มาดามเปิ้ลมีแฟนคลับอยู่สปป.ลาวเขาบอกว่า ถ้าหนูไม่ใส่ครีมเทียมนี่ไม่ได้เลยเพราะว่าที่นั่นเขากินหวานมันรู้ไหมเขาใส่น้ำตาลกี่ช้อนเขาใส่น้ำตาลห้าช้อน เออเพราะว่าที่นั่นเขากินหวานมากก็โอเคเราก็บอกเขาไปเลยว่าเอาไปปรับใช้ได้เลยสูตรของมาดามเปิ้ลนะคะไปปรับใช้ได้เลยปกติสูตรมาดามเปิ้ลไม่ได้ใส่ครีมเทียมเพื่อนๆก็ปรับใช้ได้นะคะไม่มีปัญหาอ้าวทีนี้ เรามาทำกันเลยนะคะสำหรับชาเขียวใช้ผงติ่งฟงแบบนี้นะคะอ่ะทุกทีมาดามเปิ้ลจะพาทำแบบใส่ใช้ใบชานะคะซึ่งโดยส่วนตัวแล้วมาดามเปิ้ลใช้ใบชานะคะแต่คราวนี้เนี่ยลองมาพาเพื่อนๆที่เขาไม่ได้ใช้ใบชาดูบ้างนะคะนี่ก็คือชาเขียวของติ่งฟงเป็นผงชาเขียวนะคะก็เพื่อนๆก็ใส่น้ำตาลลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะใส่ลงไปค่ะ ปกติแล้วเวลามาดามเปิ้ลพาเพื่อนๆทำ พวกพวกพวกเมนูชา มาดามเปิ้ลจะพาเพื่อนๆใส่น้ำตาลลงไปสองช้อนสะบัดใช่ไหมคะแต่ทำไมพอมาทำตัวนี้ทำไมถึงใส่น้ำตาลช้อนเดียวเพราะอะไรเพราะว่าถ้าทำกับชาที่เป็นใบชามันจะมีความฝาดชานะคะดังนั้นเนี่ยถ้าคุณใส่น้ำตาลไม่ถึงในเมนูชามันฝาดแน่นอนนะคะแต่ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นผงชาเอ่อเขาเป็นผงนะคะเขาสกัดมาแล้วเขาแต่งกลิ่นแต่งสีแต่งรสมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมาดามเปิ้ลพาใส่น้ำตาลช้อนเดียวพอนะคะจากนั้นให้เพื่อนๆใส่ลงไปใส่ตัวผงชาเขียวกลิ่นติ่งฟงเนี่ยค่ะสามช้อนชาเห็นไหมสามช้อนชานะคะ อ่าทีนี้เนี่ยสูตรมาดามเปิ้ลไม่ได้ใส่ครีมเทียมเพื่อนๆเพิ่มได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำร้อนลงไปที่หนึ่งร้อยมิลลิลิตร อันนี้เป็นสูตรแก้วยี่สิบสองออนซ์นะคะ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ถ้าเป็นพวกใบชาถ้าใส่น้ำตาลไม่ได้ส่วนบอกได้เลยฝาดนะคะฝาดแน่นอนแต่ตัวนี้เนี่ยไม่ไม่ต้องใส่ถึงสองช้อน โอเคทีนี้มาที่นมข้นนมข้นใส่ลงไปที่สามสิบมิลลิลิตรค่ะ นมข้นสามสิบมิลลิลิตรนะ ใส่สามสิบโอเคมา แล้วก็ใส่นมข้นจืด สามสิบมิลลิลิตรเช่นเดียวกันค่ะ เคยบอกไปหลายๆคลิปแล้วนะใส่นมข้นไปเท่าไหร่ใส่นมจืดตามเท่านั้นด้วยนะคะ นมข้นมาดามเปิ้ลใช้คาร์เนชั่นนะคะแล้วก็ นมข้นจืดใช้ของทีพอตอยู่นะคะ มันก็จะเป็นสีประมาณอย่างนี้ สีประมาณนี้ถ้าเพื่อนๆจะใส่ครีมเทียมใส่ได้เลยนะคะใส่ได้เลย อ่ะทีนี้แก้วยี่สิบสองออนซ์ตักน้ำแข็งพูนๆแก้ว มา เราก็จัดการเทลงมาเลย เพื่อนๆจะ top ด้วยฟองนมข้างบนก็ได้นะคะหรือจะเป็นการราดนมลงไปก็ได้นะคะได้หมดค่ะ ได้หมดเลยเป็นการตกแต่งแก้วให้สวยงามก็ทำได้แต่ต้องดูด้วยว่าคุณขายเท่าไหร่ด้วยนะ อ่ะ
กาแฟโบราณ
โอเคลูกค้ามานะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ก็ใส่แก้วนะคะ
ค่ะ อากาศเย็นเนาะ
ใช่ค่ะ <chuckles>
เดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อน ได้แล้วค่ะ สอง สี่ หก ทอนเจ็ดสิบห้าขอบคุณค่ะ อ่าทีนี้มา จะใส่ฟองนมก็ได้นะคะ หรือจะราดลงไปเลยก็ได้นะคะ ได้หมดเนาะ อ่าอยู่ที่ความสะดวกของเพื่อนๆ ทีนี้เรามาลองชิมกันว่ามันจะเป็นยังไงระหว่างผงติ่งฟงตัวนี้กับชาที่ใช้ใบชาชงนะคะ คือ ตัวเนี้ยเขามีการแต่งกลิ่นแต่งสีแต่งรสละ <coughs> นะคะเพราะฉะนั้นความหวานมันจะขึ้นมาแบบชัดเจนนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยของใบชาที่มาดามเปิ้ลใช้ มันจะมีความหอมของใบชา มันจะละมุน เราจะได้กลิ่นหอมของใบชาแท้ๆนะคะได้กลิ่นความหอมของใบชาแท้ๆ มันก็จะทำให้เรารู้สึก คือคือยังไงอะเวลาเรากินแล้วเรารู้สึกมันมันมันได้รสชาติของชานะคะ ได้รสชาติของชา เพราะฉะนั้นก็เพื่อนๆลองเลือกเอานะคะ ลองเลือกเอาบางคนอาจจะถนัดที่จะใช้แบบนี้มากกว่านะคะ บางคนอาจจะถนัดใช้ใบชามากกว่า แต่มาดามมันบอกได้เลยว่าการใช้ใบชาเนี่ยมันจะมีความหอมของของใบชาด้วยนะคะ โอเค แต่ทีนี้เนี่ยการชงชานะจำไว้ให้ดี ถ้าคุณใส่น้ำตาลไม่ได้สัดส่วนฝาดชาอย่างแน่นอนนะคะ โอเคมาวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดามเปิ้ลจะทำคลิปดีๆแบบนี้ส่งให้เพื่อนๆทุกคนอย่างแน่นอนเลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ